จ๊ะเอ๋
ฝันหนูเนี่ย
พ่อแตงครับตื่นมาเล่นกับกาโม่หน่อย
ฉันไม่ได้บอกแก เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าหนึ่งนาที Happy Life Yes
น่ารักตะมุตะมิ
ให้เลี้ยงไปเลยผมจะกลับไปเรียนต่อแล้ว
เอ้ยถ้าพ่อแม่รู้เรื่องวันไหนวันนั้นคือวันตายของแกไอ้โต๊ด
Happy Life
ไอ้น้องเวร
ชีวิตพ่อลูกอ่อน กำลังจะเริ่มต้นอย่างแท้จริงแล้วสินะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเรียกว่า ลุงหลานอ่อน
นี่ค่ะ ชิดดาวคนที่จะดูแลหลานคุณลุง
แปรงใหญ่ใช้ล้างขวดนมเด็ก อันเล็กจิ๋วอันนี้ไว้ใช้ล้างจุกยางนะคะ
คุณดาวมาอยู่กับผมเลยดีกว่าครับ
ตั้งแต่ได้พบคบกันเรื่อยมาไม่เคยเหงาใจตั้งแต่วันนั้นที่ไม่มีใครก็มีเพียงเธอตั้งแต่วันนี้เท่าที่จำได้จากวันแรกเจอ ก็เห็นมีแต่เธอ ข้างกาย ที่รักโอ้ฉันรักเธอ